น้อยคนมากครับที่จะได้ไปนะครับกับเจดีย์กลางน้ำที่อยู่กลางเขื่อนสิริกิติ์แล้วก็ต้นไม้รากแปลกสวยดีครับร้านอาหารบนเขื่อนที่ต้องลองกันนะครับแล้วก็จุดเช็คอินครับอุโมงค์ไผ่นะฮะแล้วก็อีกหลายๆอย่างมากมายครับวันนี้ผมจะพาเที่ยวเขื่อนสิริกิติ์นะครับผมเราก็เริ่มเดินทางออกกันตอนเช้านะฮะวันนี้เราจะลงเรือกันนะครับเราเลยต้องแวะเอาเสื้อชูชีพก่อนนะครับลงมาจากบ้านผมไม่นานนะครับก็จะถึงทางเข้าเขื่อนสิริกิติ์แล้วนะครับเมื่อเลี้ยวขวาเข้ามานะครับฝั่งซ้ายของเราก็จะเป็นวัดปากปาดนะฮะครับเลยมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเจอทางเข้าเขื่อนสิริกิติ์นะครับขวามือนะครับเมื่อเลี้ยวขวาเข้ามาก็จะเจอประตูเขื่อนสิริกิติ์นะฮะต้องทำการรับบัตรเข้าออกทุกครั้งนะครับที่นี่ไม่ต้องแลกบัตรประชาชนนะครับแค่รับบัตรเข้าหรือออกแค่นั้นเองนะครับด้านหน้าของเราก็จะเป็นสะพานที่ดูแม่น้ำสองสีได้นะครับแม่น้ำตรงนี้จะไหลผ่านมานะครับมาจากทางน้ำปาดนะครับแล้วก็จะมาเจอน้ำจากเขื่อนสิริกิติ์ฮะจะไหลมารวมกันนะครับทำให้เกิดเป็นแม่น้ำสองสีนะแต่วันนี้มีสีเดียวนะครับจริงๆแม่น้ำสองสีต้องดูตอนช่วงสงกรานต์นะครับจะไหลแยกทางมารวมกันสวยมากๆครับจุดนี้ครับสะพานนี้สร้างขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับไม่ทราบว่าใครเกิดทันบ้างฮะเมื่อเราขี่ตรงขึ้นมาก็จะเจอป้ายนะครับบอกทิศทางต่างๆนะครับถ้าเราเลี้ยวขวาไปน่าจะเป็นฝ่ายประมงนะครับที่เขายุบไปแล้วมั้งครับแต่ผมจะไม่ผิดนะเดี๋ยวเราจะตรงขึ้นเขื่อนไปเลยนะครับตรงมาสักพักนะครับเราก็จะเจอสนามบอลแล้วนะซ้ายมือตรงเมื่อกี้นะครับก็มีลานฮอจอดนะครับตรงนี้ก็มีไว้จัดกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับเวลาที่เขื่อนจัดงานก็จะใช้ลานตรงนี้ครับในการจัดงานนะครับติดกันนะครับก็จะเป็นสะพานแขวนนะข้ามแม่น้ำไปเลยนะครับสามารถเข้าไปถ่ายรูปได้นะแล้วก็มีร้านกาแฟริมน้ำครับเป็นศูนย์อาหารรับประทานอาหารได้นะฮะสะพานข้ามแม่น้ำนี่มีคนมาถ่ายรูปเยอะนะครับแล้วก็เดินออดเสียวๆนิดๆนะครับวันนี้แดดร้อนนะผมเลยไม่ได้ลงไปถ่ายให้ดูนะครับสะพานนี้ก็ไม่แนะนำสำหรับคนที่กลัวความสูงนะว่าถ้าเดินไปตรงกลางๆเนี่ยมองไปข้างล่างก็เสียวเหมือนกันครับสำหรับคนที่ขับรถไฟฟ้ามานะครับมีที่ชาร์จแบตให้แล้วนะครับก็สามารถมาใช้บริการได้ที่เขื่อนสิริกิติ์นะฮะเดี๋ยวเราขับรถลุยตรงขึ้นไปกันต่อเลยนะครับระยะทางขี่มาเรื่อยๆครับสักประมาณสักสองกิโลนะก็จะเจอทางแยกแล้วนะครับทางแยกนี้มันจะเป็นวงเวียนนะครับไม่สามารถตรงไปได้นะเราต้องอ้อมวงเวียนนะครับเป็นทางแยกที่ตัดข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวขากลับเราจะกลับข้ามไปฝั่งนู้นให้ดูนะฮะฝั่งนู้นว่าจะมีอะไรเดี๋ยวลองดูท้ายคลิปแล้วกันนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้คือเป็นใบพัดนะครับที่ไว้ปั่นกระแสไฟใต้น้ำนะใหญ่มากเลยนะครับถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับเราไปตรงกันต่อครับขึ้นสันเขื่อนนะครับพอเราเลยประตูสันเขื่อนขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็เจอจุดชมวิวอันแรกเลยนะฮะจุดนี้จะอยู่กลางเขาเลยนะครับเวลาจอดรถก็ดึงเบรกมือไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวรถไหลนะครับตรงจุดนี้นะครับสามารถมองไปข้างล่างจะมองเห็นโรงผลิตกระแสไฟฟ้านะครับเนี่ยใหญ่เหมือนกันนะฮะแล้วก็เป็นสันเขื่อนนะครับเห็นแบบวิวนี่สวยมากๆคนที่มาเขื่อนสิริกิติ์มักจะมาถ่ายรูปตรงนี้ครับเขาจะเห็นชื่อเขื่อนสิริกิติ์แดมได้เห็นอย่างชัดเจนนะฮะส่วนประตูทางระบายน้ำออกครับกำลังปั่นไฟอยู่นะครับคือการใช้กระแสน้ำครับผมเพื่อสร้างกระแสไฟฟ้าเนาะผมเข้าใจผิดก็ขออภัยด้วยครับผมก็ไม่รู้จริงๆนะถ้าเป็นชาวบ้านเล่ามาก็ประมาณนี้ครับปั่นแล้วก็มาเก็บไว้เขาก็จ่ายไฟออกประมาณนี้นะที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับอย่าลืมล็อกเบรกมือไว้ดีๆตรงนี้จะเป็นที่จอดรถให้จอดได้ถ่ายวิวได้กว้างขวางอยู่พอสมควรนะครับแต่ก็ต้องดึงเบรกมือไว้ด้วยนะฮะไปกันต่อครับขึ้นเขามาเรื่อยๆครับก็จะเจอลานจอดรถขวามือนะน้ำตรงนี้นะครับก็จะอยู่ขวามือก็คือตรงลานจอดรถเลยนะครับปกติแล้วบุคคลภายนอกห้ามเอารถยนต์เข้าไปนะฮะจะเข้านะครับต้องมาลงทะเบียนตรงป้อมยามซ้ายมือเราจะลงเรือกันนะครับเราต้องมาลงทะเบียนกันก่อนนะครับไม่ว่าจะเข้าหรือออกต้องมาลงทะเบียนกันก่อนตรงป้อมยามซ้ายมือที่ผมบอกไว้นะครับวันนี้คนก็จะเงียบๆนิดนึงนะครับมีชาวต่างชาติมานิดหน่อยนะครับเลยตรงจุดที่เราลง ทะเบียนเมื่อกี้นะครับฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นสันเขื่อนแล้วนะเขาจะเปิดให้รถจอดได้ตอนช่วงเทศกาลเท่านั้นนะครับหันมาด้านขวามือนะครับจะเป็นในส่วนของป้ายชื่อเขื่อนสิริกิติ์นะครับตรงนี้คนก็จะมาถ่ายรูปกันเยอะมากนะครับถ้าไม่มาถ่ายตรงนี้ก็ถือว่ายังมาไม่ถึงเขื่อนสิริกิติ์นะครับแล้วด้านบนก็มีพระพุทธรูปให้กราบไหว้ด้วยนะฮะต้องเดินขึ้นทางขวามือนะครับจะมีบันไดขึ้นไปนะครับอันนี้ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูส่วนสถานที่ที่เราจะไปกันนะครับนู่นเลยฮะเจดีย์กลางน้ำไกลเลยนะครับตรงจุดนี้ไม่เห็นแน่นอนนะฮะเดี๋ยวก่อนออกเดินทางนะครับเราจะไปรับประทานอาหารก่อนนะครับแถวนี้ก็จะเป็นโซนนั่งชมวิวนะฮะแล้วก็รับประทานอาหารไปด้วยนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเราจะสั่งอาหารยังไงมีแม่ค้าคอยยืนบริการอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงในเรื่องการกินนะครับตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มกาแฟนะครับเป็นกาแฟสดนะฮะเดินเข้ามานะครับก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะครับให้เราไปนั่งก็พอนะครับเดี๋ยวจะมีคนมาบริการเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปลงเรือกันตรงนู้นนะครับเรือจอดอยู่นู่นนะฮะเดี๋ยวเราหาอะไรกินกันก่อนนะฮะตรงนี้ถือว่าวิวดีนะครับมองเห็นได้หมดเลยนะครับก็มีลมพัดมาตลอดครับเย็นๆสบายๆเรื่องของอาหารที่นี่ราคาไม่แพงนะครับราคาทั่วๆไปเลยนะครับอาหารอร่อยด้วยนะครับผมชอบมานั่งกินประจำนะก็มีน้องๆนักเรียนนะฮะและได้เสิร์ฟมาวันเสาร์อาทิตย์นะครับมาเป็นเด็กเสิร์ฟให้เนาะแม่ค้าที่นี่ก็น่ารักนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสให้ตลอดนะฮะดูอาหารนี่ครับขู่ให้มาเกินค่าคุ้มราคาครั้งที่ผมมานั่งกินนะครับผมชอบสั่งต้มยำปลากดคังนะฮะเป็นเมนูเด็ดของผมเองเลยนะครับมาทีไรก็ต้องสั่งนะครับมีทั้งส้มตำมีข้าวผัดมีอะไรหมดทุกอย่างฮะคือแถวบ้านผมจะหากินร้านอาหารแบบนี้ยากต้องขึ้นมากินที่สันเขื่อนอย่างเดียวนะครับไก่ย่างเขาก็อร่อยนะครับแล้วก็มีไส้ย่างด้วยอาหารมีหลากหลายเมนูครับแต่เรามากันน้อยครับเลยไม่อยากสั่งเยอะนะครับสั่งมาแค่ สามสี่ อย่างผมยังต้องห่อกลับเลยนะฮะมาถึงทางลงของเราครับก็คือเลยร้านอาหารมานิดนึงก็จะเจอทางลงนะครับทางลงตรงนี้ก็จะชันนิดนึงนะครับใครที่จะมาก็พยายามใช้เกียร์ต่ำไว้นะฮะเมื่อเราขับรถลงมาข้างล่างนะครับเราก็จอดตามข้างทางนะฮะก็เดี๋ยวมันจะมีรถเข้าออกนะครับพอเขามาลงเรือกันเหมือนกันเนาะจอดรถได้แล้วก็เตรียมอุปกรณ์เลยครับใส่เสื้อชูชีพก่อนนะครับก็เติมน้ำมันเรือฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะออกไปลุยกันนะครับกับการล่องเรือไปในเขื่อนสิริกิติ์ครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะเขื่อนสิริกิติ์นะครับเป็นเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะฮะบอกได้คำเดียวนะครับว่ากว้างมากนะครับที่ที่เราจะไปกันยังไม่ถึงกลางเขื่อนสิริกิติ์ด้วยซ้ำไปมั้งฮะล่องเรือมาเรื่อยๆนะครับเราก็เจอกับข้างทางครับจะมีหมายตกปลาไว้นะครับก็น่าจะเป็นของชาวบ้านแถวนี้หรือเปล่ายังไม่ทราบเหมือนกันเนาะแต่วันนี้มองดูแล้วยังไม่มีคนมาตกปลานะครับจุดที่เราจะไปกันครับอยู่นู่นเลยนะครับนู่นมีมีช่องอยู่ช่องหนึ่งนะครับขับมาอีกสักพักก็จะเจอแพตกปลาแพนี้น่าจะมีบริการให้เช่าตกปลาเนาะผมเองก็ลืมถามมานะครับว่าเออมันแพคือตกคืนเท่าไหร่นะครับลืมถามเดี๋ยวว่างๆถามราคามาให้นะครับคนที่ชื่นชอบในการตกปลาก็มาได้นะฮะปลาเขื่อนสิริกิติ์ได้ข่าวตัวใหญ่เหมือนกันนะถ้าคันเบ็ดไม่ดีนี่ผมว่ามีหักแน่นอนแพตกปลานะครับก็อยู่ห่างๆกันเป็นระยะระยะนะครับไม่ไกลกันมากเนาะก็มีทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับอยู่ที่เราจะเลือกหมายเอานะขับเรือมาได้สักพักครับก็เจอแล้วครับนู่นครับเจดีย์ที่เราจะไปกันนะครับเป็นเกาะเกาะหนึ่งนะครับอยู่กลางน้ำจริงๆนะฮะแถวนี้ก็จะมีเกาะเยอะนะครับเกาะเล็กเกาะน้อยผุดๆขึ้นมาเนาะใครที่ชื่นชอบบรรยากาศส่วนตัวนะครับผมว่ากางเต็นท์นอนนี่แจ๋วเลยนะมีให้เลือกหลายเกาะเลยครับไม่ต้องห่วงครับผมก็หันมาครับเจอควายเฉยเลยนะครับมันว่ายน้ำมาหรือมันยังไงฮะมาอยู่บนเกาะกลางเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยนะครับหรือว่าชาวบ้านเขาเอามาเลี้ยงไว้มาปล่อยไว้ผมไม่ทราบนะฮะแล้วก็สงสัยด้วยควายว่ายน้ำได้ด้วยเหรอฮะ ขับเลยมาอีกหน่อยครับก็จะเจอแล้วครับใกล้แล้วนะฮะกับเจดีย์กลางน้ำของเราที่น้อยคนมากที่จะได้มานะครับขนาดตัวผมเองนะครับอยู่แถวแถวเขื่อนสิริกิติ์แท้ๆผมยังไม่รู้เลยนะครับว่ามีเจดีย์กลางน้ำแบบนี้ด้วยถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยครับผมจับเวลาไว้ก็คือใช้เวลาสิบหกนาทีนะฮะนี้เราจอดเรือด้านหลังนะครับจริงๆมีทางขึ้นข้างหน้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเนาะไปครับเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูฮะเห็นพี่ไก่นะครับคนนำทางเขาบอกว่าจะมีคนมาสร้างอะไรเพิ่มเติมนะครับตอนแรกศาลาตรงนี้ไม่มีนะครับมีแต่พระพุทธรูปไว้นะครับตอนนี้มีสร้างศาลาเพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูปเก่านะครับผมก็ไม่ทราบว่ากี่ปีเหมือนกันเนาะตั้งอยู่ในศาลาที่สร้างใหม่ขึ้นมานะครับเมื่อก่อนเป็นแค่เสาเนาะก็เหมือนจะมีคนมาบูรณะไว้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มีขี้ควายเต็มไปหมดเลยนะครับควายก็น่าจะว่ายน้ำมาหาอะไรกินแถวนี้มั้งฮะไปครับเดี๋ยวเราเดินกันต่อนะครับเดินโดยศาลาเมื่อกี้มานะครับก็เจอทางขึ้นนะครับทางขึ้นไปบนเจดีย์เนาะแล้วก็มีป้ายอะไรบอกไว้ฮะก็จะเขียนประวัติบอกไว้คร่าวๆนะครับว่าแหล่งที่มาเป็นยังไงใครสร้างอะไรแบบนี้ฮะหันมาฝั่งขวาของทางป้ายนะครับก็เป็นทางลงนะเหมือนที่ผมบอกไว้เบื้องต้นนะครับมันเป็นทางขึ้นอันแรกนะครับเหมือนประมาณว่าเป็นทางเข้าแล้วกันนะครับก็มีป้ายบอกไว้ข้างหน้านะครับป้ายเขียนไว้ว่าดอยพระธาตุองค์พระเจดีย์กลางน้ำนะครับก็จะมีศาลานั่งพักลมเย็นอยู่ขวามือนะฮะว่าวิวดีมากเลยนะครับลมพัดเย็นอยู่ตลอดนะครับไม่ร้อนมองไปทางไหนก็สุดลูกหูลูกตาหมดเลยครับก็มีแต่น้ำล้อมรอบจริงๆนะฮะก็สมชื่อครับเป็นเจดีย์กลางน้ำจริงๆครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นมาชมวิวบนศาลากันบ้างนะครับบรรยากาศสบายๆดีมากเลยครับมองน้ำใสแจ๋วเลยนะครับมองเห็นตัวปลาเลยนะเมื่อกี้เจอปลาตัวหนึ่งว่ายหายไปแล้วนะครับถ่ายไม่ทันลมพัดเย็นดีครับน่านอนเล่นนะฮะเมื่อเราออกจากศาลาครับเดินขึ้นมาครับก็จะเจอก้อนหินมั้งฮะอันนี้ก้อนหินที่ถูกตัดแต่งมาเป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะครับผมว่าหินเก่าน่าดูเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับถัดมาข้างๆก้อนหินนะครับก็เจอบ่อเก่านะครับได้เป็นบ่อน้ำมนต์อะไรหรือเปล่าไม่ทราบนะครับเราไปสำรวจพื้นที่ด้านบนกันดีกว่าฮะสองข้างของบันไดนะครับก็จะเจอพระพุทธรูปนะครับตั้งไว้ทางขึ้นครับเป็นระยะระยะนะครับแต่ละท่าทางของพระพุทธรูปก็จะแตกต่างกันออกไปนะฮะจะมีพระตั้งไว้นะครับตั้งแต่ข้างล่างจนสุดทางข้างบนเลยนะครับเราเดินตามบันไดขึ้นมาจนสุดทางแล้วครับกับศาลาอีกหนึ่งที่นะครับตรงนี้ลมเย็นกว่าข้างล่างอีกนะครับแล้วบรรยากาศก็เงียบนะครับได้ยินแค่เสียงคลื่นน้ำกับคลื่นลมนะครับมองไปทางไหนก็สบายตาครับเหมาะกับการพักผ่อนมากเลยนะฮะถ้ามาตอนหน้าฝนนี่ผมว่าน่าจะเป็นแบบใบไม้เขียวชอุ่มดีนะตรงข้ามศาลานะครับเราก็เจอแล้วนะครับพระเจดีย์กลางน้ำที่เราต้องการมาในครั้งนี้นี่เองนะครับเดินขึ้นมานะครับก็จะเป็นลานกว้างๆแบบนี้เลยนะมีเสาไฟโซลาร์เซลล์ไว้สี่มุมเลยนะครับและที่แปลกนะครับผมเดินมามีตังวางไว้ด้วยนะครับแรกนะครับเป็นแบงค์ยี่สิบนะฮะก็มีอยู่ถาดข้างๆนะครับเป็นแบงค์ร้อยนะครับผมเองก็ไม่รู้ว่าใครเอาตังมาวางไว้นะมีการจุดธูปมีเลขด้วยเนาะเผลอๆไม่แน่นะครับตังอาจจะมากกว่านี้นะครับแต่ว่ามันอาจจะปลิวลงไปข้างล่างนะครับตรงนี้จริงๆแล้วน้อยคนมากๆครับที่จะได้มานะฮะและผมก็เชื่อว่าอีกหลายๆคนก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าจะมีกลางน้ำแบบนี้เนาะข้างนะครับก็จะมีบันไดลงมาครับน่าจะเป็นแบบใต้ถุนขององค์เจดีย์นะฮะอันนี้น่าจะเป็นซากปูนที่หักอยู่ข้างบนนะครับมีคนยกมาอยู่ข้างล่างนะเดินลงมาก็จะมีที่นั่งของพระนะครับก็จะเจอผ้าไตรนะครับแล้วก็เครื่องอะไรมีบาตรมีอะไรมีที่นั่งอย่างเงี้ยฮะก็มีประมาณนี้นะครับไม่กล้าเดินสำรวจมากนะเราก็เดินทางกลับเลยนะครับก็ถือว่าคุ้มนะฮะกับการครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่ได้มาเจอสถานที่แบบนี้นะครับคนที่รู้แบบน้อยมากนะฮะผมมองมองดูแล้วนะครับเหมือนจะมีคนมาพยายามบูรณะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับไม่แน่อาจจะเร็วนี้อาจจะได้เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวจริงๆจังกันสักครั้งหนึ่งนะครับขากลับเราก็มาลงทะเบียนออกที่เดิมนะฮะตอนลงมาเราก็จะเลี้ยวขวานะครับเหมือนที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับเลี้ยวขวาข้ามสะพานมานะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อไปทางออกนะครับขี่รถเลาะมาตามถนนเรื่อยๆครับชมวิวข้างทางไปเรื่อยๆนะฮะตามริมแม่น้ำเลยนะครับจริงมันออกทางเดิมได้นะครับแต่นี่ผมจะพาไปเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับขี่ลงมาสักระยะหนึ่งนะครับจะเห็นป้ายขวามือนะครับเป็นอุโมงค์ไผ่นะครับผมเคยมาก่อนหน้านี้นะครับสวยมากเลยนะครับอุโมงค์ไผ่เนาะแต่ปีนี้ฤดูใบไม้ผลินะครับก็เลยไม่เขียวชอุ่มสักเท่าไหร่นะฮะแต่ก็สวยเหมือนเดิมครับใครมาเที่ยวเขื่อนสิริกิติ์ก็อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปบ้างนะฮะที่นี่นะฮะช่วงช่วงของกลางอุโมงค์นะครับก็จะมีทางเลี้ยวขวาเลี้ยวเข้ามาก็จะเจอป้ายบอกโครงการนะครับเดินเลาะตามทางมาเรื่อยก็จะเจอที่นั่งเล่นนะฮะหรือใครจะมาวิ่งออกกำลังกายก็ได้นะมีที่พักผ่อนให้ด้วยนะฮะรั้วไม้ไผ่ก็ทำสวยดีนะครับน่าทำเล่นที่บ้านบ้างเนาะเชือกมามัดๆกันก็สวยดีเล่นกันสักพักหนึ่งนะครับมาขอถ่ายรูปกันสักหน่อยครับอุโมงค์ไผ่ของเรานะครับรูปที่ได้ออกมาก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปกันต่อนะฮะเลยอุโมงค์ไผ่มาสักนิดหนึ่งนะครับเจอสนามฟุตซอลนะฮะตรงนี้เข้ามาเล่นได้นะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นสนามบาสนะครับเมื่อเลยสนามบาสเข้ามานะครับก็เป็นสวนหย่อมครับเอาไว้วิ่งออกกำลังกายเดินเล่นหรือนั่งปูเสื่อใต้ต้นไม้ก็ได้นะครับเดินตามทางมาเรื่อยๆครับเจอสิ่งที่สะดุดตามากเลยนะฮะนี่คือรากของต้นไม้นะครับออกมาแบบแปลกๆดีนะครับตรงนี้ก็เหมือนเป็นลานกิจกรรมเหมือนกันแล้วก็มีต้นไม้รากสวยๆแบบนี้อยู่ตรงริมตรงลานกิจกรรมนะฮะก็ถือว่าสวยดีครับแปลกดีนะฮะต้นไม้ชนิดนี้ชื่อต้นอะไรใครรู้บอกด้วยนะครับต้นใหญ่เหมือนกันนะครับก็เดินเลยลัดเลาะมาเรื่อยๆครับแล้วก็เจอสะพานตอนแรกที่เรามาจอดรถไว้นะครับที่ผมบอกว่าเป็นทางสามแยกเป็นแม่น้ำสองสีก็ตรงนี้เลยนะครับตรงข้ามกันนะฮะแต่ก็แปลกดีนะครับผมมาอยู่นี่ตั้งนานไม่เคยเห็นต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับ
ก็ อัน เหมือน ถือ นะ นะ ครับ เดี๋ยว ก็ เมื่อ จะพบ ตรง ได้ คือ เมื่อ มี ถาด และ แล้วก็ ด้าน ครับ แต่ เมื่อ ก็ จริง เป็น แค่ เดินฮะ ก็จะ เนาะ หรืออาจเป็นเพราะว่าผมไม่ค่อยได้มาโซนนี้หรือเปล่าเนาะ
ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเดินถ่ายรูปได้นะฮะส่วนตรงนี้นะครับน่าจะเป็นบ่อน้ำพุเก่าหรือเป็นบ่อบัวเก่านะครับไม่ได้ใช้งานแล้วนะฮะเลยบ่อเมื่อกี้มานะครับก็มีบันไดทางขึ้นนะครับข้างล่างจะเป็นตู้ปลาใหญ่ๆนะฮะพี่ไก่คนนำทางนะครับเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะมีเลี้ยงปลาไว้ให้ดูสวยงามตรงนี้นี่เองตรงนี้บูรณะใหม่แล้วไม่มีแล้วนะครับจะได้จังนะเดินย้อนขึ้นมานะครับก็จะเจอป้ายบอกเลยว่าสวนสุมาลัยนะครับตรงนี้ก็น่านั่งเล่นฮะร่มเย็นเหมือนกันนะครับเราก็นั่งหายเหนื่อยกันสักพักครับเราก็ขับรถออกมาครับประตูนี้นะครับที่เข้ามาจากตัวเมืองจะเห็นก่อนเลยนะครับน่าจะเป็นประตูหนึ่งนะฮะที่ผมเข้ามาตอนแรกเป็นประตูสองนะครับเอาบัตรที่เราเข้ามาครับคืนเจ้าพนักงานได้นะครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจของเราแล้วนะจริงๆมีหลายที่เลยนะครับที่เรายังไม่ได้ไปนะในเขื่อนสิริกิติ์จะมีทั้งบ้านพักมีทั้งโรงพยาบาลแล้วก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราไม่ได้ไปเยอะเลยนะครับถ้ามีโอกาสรอบหน้าว่างๆจะอัปเดตให้หมดเขื่อนสิริกิติ์ให้ดูนะขอบคุณที่ติดตามดูกันมานะครับผมเผื่อใครผ่านมาอุตรดิตถ์ก็แวะเขื่อนสิริกิติ์ได้นะครับใครจะไปเจดีย์กลางน้ำหรือใครจะไปนอนแพตกปลานะฮะติดต่อได้ที่พี่ไก่เลยนะครับผมขอบคุณครับ
ส่วน เดิน ตรง ประตูคน ก็ นะฮะ เดี๋ยว ก็ขอบ ส่วน ก็